ร่วมสร้างสรรค์โดยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายนรสิงห์ งั้นเรามาเริ่มเตรียมไก่กันเลยดีกว่าไหมคะซันนี่ ค่ะ โอเค นี่ค่ะ เราจะเริ่มจากการซับไก่ให้แห้งก่อนนะคะ เช็ดตัวให้ไก่หน่อยนะคะ
ไก่ตัวแห้งยังคะ
เอาทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ ยกมาไว้ตรงนี้เลย นี่นะคะ ที่เราต้องเช็ดตัวให้ไก่ให้แห้งๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาที่เราเอาไปอบเนี่ยน้ำมันจะได้เคลือบไก่ แล้วสีจะได้ดูน่าทานเวลาออกมาค่ะ
ตัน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 
โอเค พอแห้งแล้ว เราก็จะทำการตัดกระดูกบางส่วนออกค่ะ
ทำไมต้องตัดออกด้วยอะคะ
ก็กระดูกบางส่วนมันจะแหลม อย่างเช่นตรงปลายปีกตรงนี้นะคะ หรือว่าเล็กเกินไป ฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปอบเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนส่วนอื่น สัก1 เซนก็พอค่ะ ตัดออกง่ายๆ จริงๆเราสามารถเลาะกระดูกบางส่วน อย่างเช่นกระดูกส่วนไหปลาร้าของไก่ออกด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นมันออก ก็อะไรที่มันเป็นมันๆตรงข้างล่างนี้นะคะ เราจะเอาออกให้หมด
เสร็จแล้วเราทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาเนยใส่ลงไปในใต้ผิวหนังของไก่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเนยที่พี่เซผสมเกลือพริกไทยแล้วก็พาสลีย์ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เราเตรียมไว้ก่อนเพราะเราอยากจะให้เนยกลับมาเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ แล้วเราจะได้ยัดเข้าไปใต้ไก่ได้ง่ายๆ
เวลาใส่ใบไทยพออบมันจะได้หอมๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ หรือเราสามารถใส่ใบเครื่องเทศอย่างอื่นที่เราชอบก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรสแมรี่ พาสลีย์อะไรก็ใส่เข้าไปได้หมดเลยค่ะ พอหลังจากนี้นะคะ เราก็จะโรยเกลือพริกไทยให้ทั่วๆเลย ถูๆด้วย
ขัดผิวคุณไก่
<laughs> สครับผิวให้คุณไก่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย ถึงเวลามัดไก่แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนซันนี่มัดนะคะ ประเด็นของการมัดไก่ก็คือเราอยากจะปิดตรงก้นมันให้มากที่สุด เพื่อที่น้ำข้างในจะได้ไม่ไหลออกมา หนึ่งครั้งแล้วก็เอาขาไก่ พันขึ้นมา ให้มันชนกันอยู่ข้างบนร้อยมันไว้ ให้มันชิดติดด้วยกัน แล้วเราก็ต้องเก็บปีก แค่นี้เราก็มัดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้ ไก่ของเราพร้อมอบแล้วค่ะ
เกือบแล้วค่ะเดี๋ยวขอทาน้ำมันกับเนยลงไปนิดนึงก่อนนะคะ
แบบนี้หนังไก่ของเราก็จะมีรสชาติและหอมเนยด้วยนะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบแล้วนะแต่ก่อนที่เราจะเอาเข้าเตาอบช่วยทาน้ำมันตรงถาดด้วยค่ะซันนี่
ทั่วแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะทีนี้เราก็จะเอาปีกไก่บางส่วนนะคะวางลงไปเลยค่ะเพื่อที่จะเป็นฐานให้กับตัวไก่ อบของเรา เดี๋ยวซันนี่ช่วยยกไก่ไว้นะแล้วก็วางไว้บนน่องพวกนี้เลย แล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบ 16 นาที 200 องศาค่ะและสำหรับการอบพี่เจมีเทคนิคพิเศษด้วยนะคะ
เทคนิคของพี่เชฟคืออะไรคะ
<laughs> เราจะตะแคงไก่อบนะคะให้อยู่ด้านข้างอย่างนี้แล้วก็อบข้างละ 16 นาทีในอุณหภูมิ 200 องศาค่ะวิธีนี้นะคะจะทำให้เนื้อไก่ไม่แห้งแล้วก็หนังไก่กรอบด้วยค่ะ พอเราอบไก่สองข้าง 16 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเอาไก่ออกมาแล้วก็พลิกให้อบตรงกลางอย่างเดียวแล้วค่ะ พอพลิกไก่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาผักใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อที่จะได้อบขั้นตอนสุดท้ายพร้อมๆกันเลย วันนี้เราก็มีแครอทหัวไชเท้าแล้วก็ถั่วแขกนะคะคลุกให้เข้ากับน้ำมัน โรยพริกไทยเกลือนิดหน่อย และสุดท้ายอาจจะใส่มันฝรั่งลงไปด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาเข้าอบอีก 16 นาทีนะคะแค่นี้เราก็จะได้ไก่อบเรียบร้อยแล้วค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาทำสลัดผักของน้องซันนี่กันนะคะ ว้าวเมนูไก่อบน่าทานจังเลยค่ะช่วงหน้ากลับมาจัดการผักสลัดของน้องซันนี่กันนะคะ